โบสถวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ร่วมบุญครั้งนี้มีวัตถุมงคลหลวงปู่พัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์รุ่นแม่ตามหาโภคทรัพย์ ผู้มีบุญมีจิตศรัทธา ในพระพุทธศาสนารวมสร้างสมทบทุนสร้างบุญเพื่อบูรณะอุโบสถวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์และวัดหนองดงอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรรวมบุญครั้งนี้มีวัตถุมงคลหลวงปู่พัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ติดต่อร่วมสร้างบุญครั้งนี้ได้ที่ ขอเชิญผู้มีศรัทธาสาธุชนผู้มีบุญมีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาร่วมสร้างสมทบทุนสร้างบุญเพื่อบูรณะโบสถวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ร่วมบุญครั้งนี้มีวัตถุมงคลหลวงปู่พัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์รุ่นแม่ตามหาโภคทรัพย์ ผู้มีบุญมีจิตศรัทธา ในพระพุทธศาสนารวมสร้างสมทบทุนสร้างบุญเพื่อบูรณะอุโบสถวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์และวัดหนองดงอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรรวมบุญครั้งนี้มีวัตถุมงคลหลวงปู่พัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ติดต่อร่วมสร้างบุญครั้งนี้ได้ที่ ขอเชิญผู้มีศรัทธาสาธุชนผู้มีบุญมีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาร่วมสร้างสมทบทุนสร้างบุญเพื่อบูรณะอุโบสถวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ร่วมบุญครั้งนี้มีวัตถุมงคลหลวงปู่พัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์รุ่นแม่ตามหาโภคทรัพย์ ผู้มีบุญมีจิตศรัทธา ในพระพุทธศาสนารวมสร้างสมทบทุนสร้างบุญเพื่อบูรณะอุโบสถวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์และวัดหนองดงอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรรวมบุญครั้งนี้มีวัตถุมงคลหลวงปู่พัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์